เรียบร้อย ได้มา60 บาท
เต่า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 โอ้โห แล้วว่าเขาวิว
ไหนอะอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงปล่องไฟเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว เบาเบาเบา เพลงเบาหน่อย
ไม่มีการแนะนำตัวใดๆทั้งสิ้น
คนมันยับยับอยู่ตอนกูคนมันยับยับอยู่ไม่ต้องกลัว
ใช่ <laughs> ทำอะไรเนี่ยไอเซฟ
ตราบใดที่มันยังไม่มี skill วงเวทมันยังทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เหลือแค่นี้
<laughs> เหลือกี่คนอะ3 คน ไม่เป็นไรฟาร์มตังค์เลย
นี่
เอ้เซิร์ฟวินหนึ่งตัวเซิร์ฟวินที่ได้ตังค์นะเซิร์ฟวินที่ได้ตังค์
ไม่ว่าเอาแบบอัดคลิปคุณควรอัดตอนคนเยอะๆนะ
อันนี้ใครเนี่ย
เออใครวะ เอ้ย โคซ่าสุดๆอันนี้ใครเนี่ย
เอา 0.7 M7 ให้เพียงเหรอเนี่ย เขา โอ้โหสุดยอดเฮ้ยแมทเราคู่ปรับกันนะ
เออ
อ่า
Skibidi Toilet
ตามเนื้อเรื่องแล้วเชลสกายกับ 1x1x มันไม่ถูกกัน
ใช่
มี Skibidi Toilet
เนี่ย เห็นว่ามันมีเพลงตอนเหลือคนเดียวแบบที่ว่าเหลือแค่ 1x1x กับเชลสกายอ่ะที่คิวมันส่งมาใช่ไหม
มาซ่อมไฟกันนะครับ เลขหนึ่งเลขหนึ่ง สองสี่ สอง
ไม่แย่ว่ะ
เออ อุตส่าห์ขายเพื่อนอะไรเนี่ยไม่สนได้เหรอ
ไปยังวะ เฮ้ย โอเค อย่างนี้อย่างนี้ เข้าสู่โหมด
กูได้ว่าเล่นด่านนี้โอเค
แซ่บแซ่บ
โอเคโอเค โอเค
เราบอกกับพี่ว่าเด็กความชิวมันเกิดได้
แข็งแรงหน่อยเถอะมึงอเล็กนะพูดเบาๆเถอะเว้ย ตั้งใจฟัง ไอ้นกหวีดอะ
เอ้ยเลื่อนนาทีโอเค
ผีผีฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวไปเดี๋ยวดูดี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  เดี๋ยวโอเค
อย่ามา มาทำไม มาทำไม
ที่เหมือนกัน
เอ้ยเอ้ย เละเทะเปล่า
ถ้าเหลือวันเอ็กวันเอ็กเอ็กกับเนี้ยนะ ที่สกายอ่ะมันจะมีเพลงแบบเพลงมันเกิดขึ้น เพลง story อ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
เอ้ยมันไม่ได้ล่องหนด้วย
อ่า โอ้โหไอชั่วมาเต้นเลยอย่างเงี้ย โอ้โอ้ย เอ้ยเบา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  เบาเสียงเพลงหน่อย
โอ้
อ้าวหน้าเขียวแล้วหน้าเขียวแล้ว
รอดปะ
เอออ่า
มีใคร setting แบบที่เขาอันนี้ยังแบบว่าที่เขาแนะนำไปในอันเนี้ย ไอ้ฟัน ไอ้ฟันนี่แหลกดอฟันเนสแหลกดอแล้วก็ ฮิต ฮิตซาว อันเนี้ยไอ้ที่เขาส่งไปอ่ะมีใครได้ setting อย่างนั้นยัง
อย่าง
ไม่อะ
อย่าง
เปิดเลย แนะนำให้เปิดเถอะเพราะเปิดแล้วชีวิตจะสนุกหนานขึ้นแต่แมทอะไอ ฟันเนสแหละดออันนั้นผมปรับให้แมทแล้ว
เออ ปิวอย่างไกลเลย
อะไรอ่ะ
แบบกระแทก
ส่วนไอ hit sound เนี่ย เวลาเราทำ damage กับใครอะมันมีเพลงขึ้น ไม่ใช่เพลงดิเป็น sound เราใส่อย่างผมจะเป็นเสียงสเต็กเกอร์จากลิมบัสอะ
ใครมันเป็นมันเนี่ย
แต่เมื่อก่อนเป็นเสียง Get Out
บาลอนโอเคอยู่นะน้อง
ส่วนแมทจะต้องเป็นเสียงโพซิทีฟนะเดี๋ยวผมใส่เดี๋ยวผมส่งโค้ดไปให้
ใครวะเนี่ยนูบมีแมลงสาบ หรือแมงมุมเกาะก็ไม่รู้
ไม่ใช่แมงสาบแมงมุม
เฮ้ย มันต่อตัวกันได้ไงวะเนี่ยขนาดนี้เนี่ย
สกิน
เออกล่องยากล่องยา เก็บไว้ก่อน
What the hell เพื่อน What the hell เลยอะ
บ็อกซี่โคล่า What the hell เอออย่ามาเต้นแถวนี้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ฮะ พูดอะไรเนี่ย
โอเชตเจสัน
มีอะไรน่ากลัวไหมเจสันฮะ
ฆาตกรเป็นยังไงจมน้ำตายใช่ไหมฆาตกรมันหายใจแล้วแบบโอ้โห ลมหายใจเข้าไปแบบปาดคอเลือดออกเลย
อ๋อรู้แล้วฆาตกรอยู่ไหน
มีคนเลือดล้นนี่แสดงว่าฆาตกรไม่เป็นมีแน่ๆด้วยอย่างแมทดีเลือดเหลือ9เลย
ไปแล้ว แตกหนึ่ง
ไปแล้วมันก็ไปเหมือนกัน
เออคอตกคอตก
โอ้ วัยรุ่น TikTok จัด แบบวัยรุ่น TikTok เลยอ่ะพอตก
ไอตอนมันในแรงหรือธรรมดาเนี่ยจะรู้สึกว่านา
ไฟอยู่ไหนจะซ่อม เครื่อง generator อยู่ไหน ตรงนี้ไม่มี
แบบว่าฆาตกรนี่ถ้าหาเขาไม่ต้องเปิดตาก็ได้
อ๋อเสร็จไปแล้ว
ดูแสดงว่าพา
เป็นตัวละครที่มองเห็นได้ชัดเจนมากอะ
เสร็จไปแล้วหนึ่งจุดเหลืออีกสองจุด มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่กับมูฟตัวหนึ่ง
ฆาตกรเป็นตัวอะไรก่อนลืมแล้วเนี่ยเอายังไงเจอแล้ว
เจสัน เจสัน ฆาตกรไปเจ ไปแล้วเจอกัน
เอ้ย
แมทตายเพราะเจสันน่ะ
โอเค เมื่อกี้มันวิ่งผ่านไปต่อหน้าเลย เดี๋ยวซ่อมเครื่องก่อน โอเค สวย
ไอ้เยช่วยเปล่า
โอเค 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 โอเค
อืม ไอ้ I'm from vacation I'm from vacation
Generator อีกเครื่องอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
อ๋อเจอแล้ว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 
ระวังนะ Oh shit Oh shit ทำไมตอนแรกเซิร์ฟคนน้อยๆเนี่ยทำไมตอนนี้เพิ่มมาจากไหนก็ไม่รู้เลย
คนมันก็ต้องการเล่นน้อยๆก็มี เรียบร้อย
เราตายเหลือเราสองคนนี่หว่า
แล้วฆาตกรมันอยู่ไหนอะ
อ๋ออยู่ข้างหลังพวกคุณอ่ะ
เขาแวงเด่นสุดเลยไอเซฟ ไอเซฟวิ่ง
แล้วเฮ้ยแล้วมันก็ทำตามที่ไอ้เซฟชี้เลย
มันฆ่าตัวปลอมเขาไปอะ
แต่ไม่เห็นตัวปลอมแต่ไม่เห็นตัวจริงด้วย
บ็อกซี่โคล่าบ็อกซี่โคล่ากินกินไปเร็วเร็วเฮ้ย
ไอ้ที่รัก
ไอเซฟสู้ๆไอเซฟเอ็งต้องรอด เอ็งรอดแหละ เดี๋ยวดูฆาตกรให้มันมาแล้ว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  วิ่งไอเซฟวิ่งไอเซฟวิ่ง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  รอดรอดให้ได้รอดให้ได้เซฟ ก็ไอ้ฆาตกร เออ สี่
เซฟดิ้นเลย
สาม สอง หนึ่ง
เลยเหลือ20
ฮ่ารอดแล้วมีกล่องยา กล่องยายังมีอยู่เลย
ลงมือ
กล่องยายังเหลืออยู่ยังมีถืออยู่เลยอะ
แมทคุณเปิดอะไรยัง
โอเคมีแค่นี้กับ map Forsaken
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ หาปัญหา
เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ
พิซ